พอรู้ว่าใครถูกหวย อยากร่ำอยากรวยเลยรีบกล่าวหา
เปิด timeline หวย สามสิบ ล้านบาท ก่อนที่ลุงจรูญสิชนะขาด สามศาลรวด
มาเลยมาเป็นพวกกันเร่งรีบเร็วพันอายัดเงินมันเอาไว้ ไม่นานนี้ก็ได้ใช้ ตัวใหญ่ไก่เกียเฮียเพื่อแบ่งปัน
เปิด timeline งานหวยอลเวงลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาท มหากาพย์ที่ยาวนานมาเกือบห้าปี หลังศาลฎีกาพิพากษายืนยกฟ้องคดีหวย สามสิบ ล้านบาทตามศาลอุทธรณ์ เงินตกเป็นของหมวดจรูญโดยชอบธรรม เรื่องราวของคดีหวย สามสิบ ล้านนี้ เกิดช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หลังสื่อนำเสนอข่าวว่ามีผู้อ้างว่าเป็นเจ้าของสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ หมายเลข ห้าสามสามเจ็ดสองหก จำนวน หนึ่งจุดห้า ใบ รวมเป็นเงินรางวัล สามสิบ ล้านบาท โดย timeline เริ่มจาก หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ร้อยตำรวจโทจรูญ วิมูล หรือลุงจรูญ อดีตข้าราชการตำรวจวัยเกษียณ ได้ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ หมายเลข ห้าสามสามเจ็ดสองหก จำนวน หนึ่งจุดห้า ใบ ได้เงินรางวัล สามสิบ ล้านบาท สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นายปรีชา ใคร่ครวญ หรือครูปรีชา ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนเทพมงคลรังสี ได้เข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีว่า สลากกินแบ่งรัฐบาลหมายเลข ห้าสามสามเจ็ดสองหก งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวนห้าใบ ซึ่งถูกรางวัลที่หนึ่งได้หายไป ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้แจ้งตำรวจว่า มีคนนำลอตเตอรี่มาขึ้นรางวัลแล้ว คือ ร้อยตำรวจโทจรูญ วิมูล ตำรวจเมืองกาญจนบุรี ตำรวจจึงได้เชิญทั้งสองฝ่ายมาเจรจา แต่ตกลงกันบ่สำเร็จ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นายษิทรา เบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้ม เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ได้พาร้อยตำรวจโทจรูญไปชี้จุดซื้อลอตเตอรี่ที่ตลาดเลคซิตี้ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ทนายความและร้อยตำรวจโทจรูญเข้าแจ้งความ สถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี เอาผิดแม่ค้าขายสลากเกินราคา พร้อมแจ้งดำเนินคดีครูปรีชาฐานแจ้งความเท็จ จากนั้นก็ได้เดินทางเข้าร้องทุกข์ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตรวจสอบการทำงานของนายตำรวจระดับสูง อ้างว่ามีการเรียกเข้าไปเจรจาแบ่งเงินฝ่ายละ สิบห้า ล้านบาท สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ทนายความและร้อยตำรวจโทจรูญได้พาชี้จุดซื้อสลากที่ตลาดเดอะซิตี้และชี้จุดบ้านพักนายตำรวจที่อ้างว่าถูกเอิ้นเข้าไปไกล่เกลี่ยแบ่งเงิน สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ กองบังคับการปราบปรามได้เข้าช่วยตรวจสอบว่าสลากเป็นของผู้ใด ก่อนสิเชิญทั้งสองฝ่ายให้ปากคำเพื่อคลี่คลายคดี ขณะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง โดยให้รู้ผลภายใน สามสิบ มื้อ สิบเก้าถึงยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ตั้งพลตำรวจตรีกฤษณะ ศักดิ์เดช รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด เป็นหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนเพื่อคลี่คลายคดี ในขณะที่กองปราบปรามก็ได้เอิ้นร้อยตำรวจโทจรูญให้ปากคำเพิ่มเติม เพื่อเก็บข้อมูลที่สำคัญ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ร้อยตำรวจโทจรูญพร้อมกับทนายตั้มก็ได้เข้าพบผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ เพื่อเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ แล้วก็ลายมือแฝง เพื่อเปรียบเทียบกับลายมือที่ติดอยู่กับสลาก สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ได้แถลงผลการตรวจสอบ พบว่ามีเพียงรอยนิ้วมือแฝงของร้อยตำรวจโทจรูญติดอยู่ลอตเตอรี่ ส่วนผล ดี เอ็น เอ พิสูจน์บ่ได้ ในขณะที่ครูปรีชาก็ได้เดินหน้าสู้เพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริง พร้อมแย้มว่ามีหลักฐานเด็ด ส่วนคณะทำงานคลี่คลายคดีก็บอกว่า ข้อมูลนี้ยังสรุปบ่ได้ว่าไผเป็นเจ้าของสลาก และสิต้องพิสูจน์หลักฐานพยานอื่นๆก่อนให้ส่งให้ศาลพิจารณา ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คณะทำงานสืบสวนคลี่คลายคดีก็ได้ประชุมเพื่อสรุปผลการสอบสวนคดี โดยบ่เปิดเผยความคืบหน้าและขอให้ประชาชนอย่าปักใจเชื่อข้อมูลทั้งหมด จนกว่าผลการสอบสวนสิแล้วเสร็จ ขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดก็ได้ลงพื้นที่เพื่อติดตามการสรุปคดี โดยมีการสอบสวนพยานทั้งหมดฮอด สามสิบเจ็ด ปาก สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเอ็ด ก็ผ่านไปแล้วกว่าสองเดือนที่มีข้อพิพาทกัน ตำรวจจั่งสรุปข้อเท็จจริงแล้วก็บอกว่า เจ้าของสลากกินแบ่งรัฐบาล หวย สามสิบ ล้านบาทเป็นของครูปรีชา พร้อมเอิ้นร้อยตำรวจโทจรูญรับทราบข้อกล่าวหาว่ายักยอกทรัพย์ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ร้อยตำรวจโทจรูญเปิดบ้านแถลงข่าวพร้อมท้ากับครูปรีชา สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ร้อยตำรวจโทจรูญพร้อมครอบครัวไปสาบานที่ศาลหลักเมืองกาญจนบุรี ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ได้เข้ายื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ให้ย้ายผู้บัญชาการภูธรจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งให้ตำรวจภูธรภาคเจ็ดโอนคดีมาให้กองปราบปรามเฮ็ด หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ร้อยตำรวจโทจรูญไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมหลังถูกตำรวจภูธรภาคเจ็ดแจ้งข้อหาดำเนินคดียักยอกทรัพย์ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กองปราบปรามได้รับหนังสือโอนคดีอย่างเป็นทางการ ก่อนตำรวจสินำครูปรีชาไปจำลองเหตุการณ์ซื้อลอตเตอรี่ที่ตลาดเรดซิตี้ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พลตำรวจโทฐิติราช หนองหานพิทักษ์ ผู้บัญชาการสอบสวนกลาง ได้เอิ้นประชุมทีมพนักงานสอบสวนกองปราบปราม โดยมื้อนี้มีพลตำรวจเอกจักรทิพย์ ชัยจินดา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ มาร่วมรับฟังการทำคดีของกองปราบปราม สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตำรวจกองปราบปรามได้เชิญตัวพยานฝ่ายครูปรีชาและตำรวจกาญจนบุรีที่เกี่ยวข้องมาสอบสวนที่สถานีตำรวจทางหลวงกาญจนบุรี สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ชุดคลี่คลายคดีประชุมความคืบหน้า ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สื่อมวลชนหลายสำนักก็พาดข่าวหน้าหนึ่งว่า กองปราบปรามสรุปคดีแล้ว เจ้าของลอตเตอรี่คือร้อยตำรวจโทจรูญ จนเฮ็ดให้พลตำรวจตรีไมตรี ฉิมเฉิด ผู้บัญชาการกองปราบปรามอยู่ขณะนั้น ต้องออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนพร้อมกับวลีเด็ดว่า สิเว้นระยะห่างกับสื่อมวลชนสักระยะ ส่วนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ยืนยันว่า คดีนี้มีความคืบหน้าและสิแถลงข่าววันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห หกสิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พลตำรวจเอกสุชาติ ธีรสวัสดิ์ จเรตำรวจแห่งชาติ ได้ลงนามแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ย้ายพลตำรวจตรีสุทธิ พวงพิกุล ผู้บังคับการภูธรจังหวัดกาญจนบุรี มาประจำศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือ สปกตร ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีคำสั่งให้ พันตำรวจโทชูวิทย์ เจริญนาค รองผู้กำกับสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี ร้อยตำรวจเอกจิรยุทธ ชัชรินทร์กุล รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี มาช่วยราชการที่กองบังคับการปราบปราม หลังจากนั้น พนักงานสอบสวนกองปราบปรามก็ได้เดินหน้ารวบรวมพยานหลักฐานพร้อมสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้อง ก่อนสิยื่นสำนวนให้พนักงานอัยการพิจารณาสั่งคดี เพื่อเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาล ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศาลจังหวัดกาญจนบุรี นัดสืบพยานโจทก์ในคดีอาญาหมายเลขดำที่ ออ่าง หนึ่งแปดหกสามทับหกหนึ่ง ข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจร ซึ่งพยานฝ่ายโจทก์ขึ้นสืบพยานจำนวนห้าปาก ก่อนที่ศาลสินัดสืบพยานโจทก์นัดที่สองในวันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็นัดสืบพยานที่เกี่ยวข้องในคดีแบบต่อเนื่องตลอดอีกเทิงเดือน สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศาลจังหวัดกาญจนบุรี ได้สืบพยานฝ่ายจำเลย คือ พันตำรวจโทอดิศักดิ์ ละม่อม สารวัตรสอบสวนกองกำกับการห้า กองบังคับการปราบปราม เป็นที่สิ้นสุดแล้ว โดยศาลจังหวัดกาญจนบุรีก็ได้นัดทั้งสองฝ่ายให้ไปฟังคำพิพากษาศาลชั้นต้นในวันที่สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบสามนาฬิกา สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษายกฟ้องหมวดจรูญในข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจร ซึ่งเท่ากับว่าหมวดจรูญบ่ได้เก็บลอตเตอรี่ได้ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษายกฟ้องหมวดจรูญในข้อหายักยอกทรัพย์และรับของโจร เนื่องจากพยานหลักฐานที่โจทก์ยื่นมาบ่ตรงกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์และบ่สามารถพิสูจน์ได้ว่าหมวดจรูญมีความผิดอันเป็นผลให้หมวดจรูญพ้นข้อกล่าวหา ยี่สิบ ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ศาลอุทธรณ์ภาคเจ็ดได้มีคำพิพากษายืนตามศาลชั้นต้น เนื่องจากศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าโจทก์บ่แม่นผู้เสียหายจั่งบ่มีอำนาจฟ้อง ดังนั้นศาลอุทธรณ์จึงเห็นนำกับศาลชั้นต้น ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครูปรีชาได้ใช้สิทธิตามกฎหมายร้องขอให้ศาลฎีการับพิจารณาคดี โดยเฮ็ดเรื่องขออนุญาตฎีกาและผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคเจ็ดได้รับรองและอนุญาตให้ครูปรีชาฎีกาได้ โดยลงวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้ได้พิสูจน์ความจริง พร้อมสิมีการยื่นฎีกาเพื่อพิจารณาพิพากษาตามรูปคดี สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศาลจังหวัดกาญจนบุรีก็ได้ส่งหมายนัดให้ครูปรีชา โจทก์ แล้วก็ร้อยตำรวจโทจรูญ วิมูล จำเลย ได้เดินทางไปฟังคำพิพากษาของศาลฎีกา คดีหมายเลขดำที่ ออ่าง หนึ่งแปดหกสามทับสองห้าหกหนึ่ง และคดีหมายเลขแดงที่ ออ่าง หนึ่งสี่หนึ่งหกทับสองห้าหกสอง ในวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี ในมื้อนี้เอง เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศาลจังหวัดกาญจนบุรีได้นัดอ่านคำพิพากษาศาลฎีกา ในคดีที่ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูญในข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจรจากคดีหวยอลเวง สามสิบ ล้านบาท โดยศาลฎีกายืนยกฟ้องครูปรีชาตามศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ เฮ็ดให้หมวดจรูญหรือลุงจรูญชนะสามศาลรวด ปิดฉากหวย สามสิบ ล้านอลเวงในที่สุด ส่วนสิมีคดีที่สืบเนื่องจากคดีหวยที่แตกลูกแตกหลานออกไปหรือบ่ ก็จั่งค่อยติดตามกันต่อไป
โอ้ยแล้วใครจะเชื่อว่าจะเสือกับหนูเขี้ยวตัน
ขอขอบคุณข้อมูลข่าวผู้จัดการออนไลน์เด้อค่ะ
โอ้ยแล้วใครจะเหลือมีแต่เสือมือเปล่าถึงเขาดิ้นตายสิบห้าล้านเรื่องมันวุ่นวายหวยหดหวยหายตายคุกอย่างเดียว